แกนนำนปช.เห็นว่ากกต.กำลังโยนความรับผิดชอบให้รัฐบาลออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่ทั้งที่ไม่สามารถทำได้นะคะเช่นเดียวกับการลาออกจากการรักษาการที่หากนายกรัฐมนตรีทำตามข้อเรียกร้องก็จะเป็นเหมือนการฉีกรัฐธรรมนูญค่ะ นางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ประเมินว่าม็อบประชาธิปัตย์มีแนวโน้มว่าจะยืดเยื้อเพราะแกนนำหาทางลงไม่ได้และต้องอาศัยมวลชนปกป้องไม่ให้ถูกจับกุม ประธานนปช.ขอให้ประชาชนผู้รักประชาธิปไตยจับตาดูองค์กรอิสระโดยเฉพาะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่นายวิชามหาคุณซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติมีบทบาทสำคัญเห็นได้จากโครงการรับจำนำข้าวที่มีความพยายามทำให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีความผิดแต่เรื่องของนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะในกรณีเดียวกันกลับบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอต้องใช้เวลา ประธานนปช.สนับสนุนคำพูดของนายกรัฐมนตรีที่ระบุค่ะว่าหากลาออกจากรักษาการแล้วให้มีนายกรัฐมนตรีคนกลางตามข้อเรียกร้องของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลไม่เป็นไปตามวิถีทางตามรัฐธรรมนูญและเท่ากับเป็นการฉีกรัฐธรรมนูญและประชาชนจะไม่ยอมรับนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งค่ะ
คืออาจารย์ธิดารำคาญมากพูดอยู่นั่นแหละ นายกคนดีรัฐมนตรีคนดีไอ้ที่มีอยู่เนี่ยเลวทั้งหมด ก็คนดีทั้งหลายลองโผล่มาดูสิถ้าคุณไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง คนดีที่คุณเป็นนั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่า คุณจะอยู่ในขุมนรกในพริบตาเลยค่ะ เพราะว่า พูดอยู่ทุกวัน ว่านายกและรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนั้นเลวอย่างนั้นเลวอย่างนี้ นะงั้นคุณก็เอาคนดีมาโผล่ดู โผล่ดูนะไม่พอลองเป็นจริงๆดูสิ ลองดูนะคะแล้วจะได้พบว่า ในความเป็นจริงทั้งโลกและสังคมไทยไม่มีใครสามารถยอมรับได้แน่นอนว่ามาถึงพ.ศ.นี้แล้วยังมีนายกรัฐมนตรีที่หน้าด้านพอที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาเป็นนายกประเทศไทย
นอกจากนี้ประธานนปช.ยังเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เร่งรับรองผู้สมัครสส 28 เขตในจังหวัดภาคใต้และจัดการเลือกตั้งที่เหลือให้สมบูรณ์เพื่อให้มีสสร้อยละ 95 ให้ได้ภายในวันที่ 2 มีนาคมนี้ตามกฎหมายเพื่อให้สามารถเปิดสภาได้ไม่เช่นนั้นอาจถูกฟ้องข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบพร้อมกับแนะนำให้เชิญนายประพันธ์ นยโกวิทและนางสดศรีสัตยธรรมอดีตกกต.เป็นที่ปรึกษาค่ะ ขณะที่นายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำนปช.ระบุนะคะว่ากกต.กำลังโยนความรับผิดชอบให้รัฐบาลออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่ซึ่งในความเป็นจริงไม่สามารถทำได้เนื่องจากมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมอยู่แล้วโดยตามกฎหมายระบุให้จัดการเลือกตั้งในคราวเดียวหากนายกรัฐมนตรีทำตามก็จะมีความผิดค่ะ
แล้วเขาต้องการที่จะขุดหลุมเนี่ยให้ทางนายกเนี่ยรัฐบาลเนี่ยตกหลุมถ้าหากว่ารัฐบาลเนี่ยหรือนายกทำตามกกตเนี่ยรัฐบาลหรือนายกเนี่ยผิดรัฐธรรมนูญทันทีเขาไปยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญจบเลยครับ สมมตินะฮะออกตามคุณเนี่ยนะ ปรากฏว่าเนี่ยสำเร็จไป3เขตมันก็เหลือ25เขตที่ยังไม่เรียบร้อยก็แปลว่าคุณต้องบังคับให้รัฐบาลเนี่ยออกพระราชกฤษฎีกาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกใช่หรือเปล่าครับ
นายแพทย์เหวงย้ำนะคะว่าหลายประเทศทั่วโลกทยอยแสดงความคิดเห็นต่อสถานการณ์การชุมนุมในประเทศไทยโดยเฉพาะล่าสุดหนังสือพิมพ์หัวหลักในประเทศจีนพาดหัวข่าวไม่สนับสนุนการรัฐประหารในประเทศไทยขณะที่หนังสือพิมพ์หลายฉบับทั่วโลกประณามนายสุเทพว่าทำลายประชาธิปไตยไม่ต่างจากนายบันคีมุนเลขาธิการองค์การสหประชาชาติที่ระบุนะคะว่าพฤติกรรมการขัดขวางสิทธิประชาธิปไตยให้อภัยไม่ได้ค่ะ